ซื้ออะไรมา
มาแล้วนะครับ สั่งมาจาก Shopee ของดีราคาถูก
อะไรอ่ะ
เรียกว่าเหมียวพ่นไฟ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะพ่นไฟยังไง
โอ้ยเนี่ยนะที่อยากได้
ฮะ
โถ
เหมียวพ่นไฟ เดี๋ยวเรามาลองแกะดู
มันให้ความชื้นหรือว่าอโรมาหรือว่าอะไร
ก็ถ้าอยากได้กลิ่นก็เหยาะกลิ่นลงไปนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าในกล่องมันได้อะไรบ้าง นี่ฮะสภาพก็อาจจะบุบบิบบูบี้มาจากการส่งหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าก็ ไม่เป็นไร ในกล่องก็จะมี
อันเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยกว่าบาท นะครับ สั่งมาได้เลยครับ คุ้ม มีตัวเครื่องนั้นนะครับ สายหมดแล้วไม่มีอะไร คู่มือหนึ่งอัน คู่มือก็มี ภาษาอังกฤษภาษาจีน สายก็สายชาร์จพวก Android ฮะ หัว Android ใส่กับ ยู เอส บี หรือว่า power bank เสียบอะไรได้นะครับ ก็ อันนี้เราสั่งเป็นสีขาวนะ เพราะว่าเดี๋ยวอพอมันมีตัว แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้เนี่ยมันน่าจะตัดกันสวย ผมก็เลยเลือกสีขาวนะครับ มาดูตัวเครื่องกันก็ไม่มีอะไรฮะ เล็กๆ เท่าเล็กกว่าฝ่ามือนะ น้ำหนักเบา ข้างบนมีซีลมานะครับ ซีลตัวที่จะเป็นตัวพ่นควันน่าจะประมาณนี้ มีน้อง น้องเหมียว
หน้าตามันน่ารักนะ
อ่าซื้อมาเพราะมันน่ารักนี่แหละ เสร็จเป็นทาสแมว ข้างหลังก็จะมีตัวที่เอาไว้เสียบนะครับ เดี๋ยวเราลอง ดูเลย ก็สายเสียบ Android ธรรมดามินิ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ก็น่าจะเข้าแบบนี้อ่า แล้วก็ power นะครับ วิธีมันต้องเติมน้ำเพื่อให้มันสร้างออกซิเจนสร้างควันออกมา วิธีบิดก็ มันจะเข้าล็อกแค่นี้ แล้วก็ปิดเปิดนะครับ เพื่อจะเติมน้ำไม่มีอะไร ทำงานง่าย เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานกัน
A few moments later.
เดี๋ยวทีนี้เรามาลองใช้งานจริงดูนะครับ ก็ เปิดฝา เติมน้ำไม่มีอะไร น้ำเปล่า มันก็มีขีดบอกให้นะ ว่าจะต้อง เติมถึงเลเวลไหน นะครับ เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เปิดฝาปิดฝาไม่มีอะไร เสร็จใช้งานง่ายนะ ลองเปิด power bank ดู ไฟติด แต่ควันไม่มา กดปุ่มมี power ข้างหลังนะครับ จริงๆพอเสียบไฟปุ๊บ ไฟมันติดเลย power นี้ไม่ได้เอาไว้ สำหรับเปิดไฟ เอาไว้เปิดควัน อ่า เราลองกดดู ตึ้ง เรียบร้อย พ่นควัน น่ารักมาก พ่นอย่างแรง สมราคา ไอ้น้ำเย็นนะครับ โอ้ สวย สวย นะฮะ ทีนี้กดอีกที รู้สึกต้องกดถ้าจะให้ควันหยุดแต่ไฟยังติด เนี่ยต้องกดสองทีพอกดปุ๊บควันพ่น กดหนึ่ง สองหยุดนะครับอ่าแต่ไฟหยุดด้วยทีนี้วิธีเปิดไฟอย่างเดียวกดค้างนะครับกดข้างหลังค้าง อ่าสองสามวิอันนี้ติดไฟอย่างเดียวแล้วก็พ่นควัน ระหว่างพ่นควันถ้าอยากปิดไฟแต่ยังให้ควันอยู่ก็กดปุ่ม power ค้าง นะฮะควันจะอยู่แต่ว่าไฟดับอ่าอยากให้ไฟติดก็กดค้าง แต่ควันจะยังอยู่นะ นี่ ไฟก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับสวยงามอ่ากดบังคับไม่ได้ไฟ แต่ถ้าให้ไฟอยู่ควันปิดก็กดสองทีตึ๊กตึ๊ก จบ อ่าแต่ทีนี้อันนี้มันพ่นอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นหอมของอโรมา เราก็เติมหัวน้ำหอมได้ ซึ่ง นี่ สั่งมาจากเน็ตเหมือนกันเตรียมพร้อม เพิ่มความหอม เขาโฆษณาว่าใช้แล้วจะอะไรนะ กลิ่นเหมือนโรงแรม
เหมือนอยู่โรงแรมห้าดาว
โรงแรม ห้าดาว นะครับนี่ ก็ ปิดก่อน มันก็ผมก็เปิดได้เลยแหละ ไม่รู้ปิดเปิดอ่ะไฟไม่ได้ปิด ไม่มีอะไรฮะอันนี้ขั้นตอนก็ หยอดหัวน้ำหอมลงไป ไม่ต้องเยอะครับหอมมากอยู่แล้ว ปิดเหมือนเดิมเอียงนิดนึงแล้วก็เอาหน้าแมวให้มันตรงกับตัวหนังสือ ชุบ อ่าเรียบร้อยกด สวยงาม นี่ หอมเย็นสดชื่น นะครับ ใช้งานง่ายครับ ราคาถูก หอม เยี่ยม